ในส่วนของการขยายการแต่งตั้งระดับ รองสารวัตรมีขยาย
ครับ วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีการขยายระยะเวลาในการแต่งตั้งนะครับ ระดับรองสารวัตรถึงผู้บังคับหมู่นะครับไปอีกนะครับจนถึง สิ้นเดือนมีนานะครับแต่ว่า ในเรื่องของ การแล้วเสร็จคิดว่าไม่น่าเกิน15มีนาก็จะแล้วเสร็จ การระบุเหตุผลในเรื่องของการเลื่อนนั้นก็คือการพิจารณาคำร้องของระดับ รองสารวัตรและ ผู้บังคับหมู่ชั้นประทวน ยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่าการแต่งตั้งในระดับของรองสารวัตรและผู้บังคับหมู่นั้นมีการพิจารณาเป็นพิเศษในเรื่องของการขอย้ายกับภูมิลำเนานะครับในเรื่องนี้จะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ตำรวจในการทำงานปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเราจะพิจารณาด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เป็นธรรมนะครับไม่ให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมก็เลยต้องมีการ เลื่อนไปแต่คิดว่าวันที่15เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ ขอบคุณนะครับ